มรดกโลกทางวัฒนธรรมของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มรดกโลกทางวัฒนธรรมในประเทศลาว มีสถานที่ที่สำคัญดังนี้ เมืองหลวงพระบาง ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อคริสตศักราช 1995 เนื่องด้วยหลวงพระบางเป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลก ด้วยความที่เป็นเมืองติดแม่น้ำโขงที่สวยงาม มีวัดวาอารามเก่าแก่มากมาย ที่ยังคงสถาปัตยกรรมอันสวยงาม ด้วยเอกลักษณ์และความสวยงามของเมือง ตึกรามบ้านช่องที่ได้รับอิทธิพลจากสมัยยุคล่าอาณานิคม ทำให้มีอาคารในรูปแบบสถาปัตยกรรมโคโลเนียล ยังคงมีอยู่ทั่วไป ตัวเมืองยังมีที่ตั้งที่สวยงามล้อมรอบด้วยแม่น้ำทั้งสองสาย คือ น้ำโขง และน้ำคาน ซึ่งไหลบรรจบกัน และยังคงมีธรรมชาติอันสวยงามอยู่รายรอบเมือง รวมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ยังคงสวยงามและสืบสานมาจนทุกวันนี้ วัดภูและสิ่งก่อสร้างใกล้เคียงในแขวงจำปาสัก ปราสาทหินวัดภูและสิ่งก่อสร้างใกล้เคียงได้รับจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก สมัยสามัญครั้งที่ 25 เมื่อปีคริสตศักราช 2001 ที่กรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ ภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมของจำปาสักและวัดภู เป็นภูมิทัศน์ที่ได้รับการวางผังและรักษาสภาพเดิมไว้เป็นอย่างดี นานกว่า 1,000 ปี เป็นรูปแบบของศาสนาฮินดูที่มีความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติและมนุษย์ ทั้งหมดนี้แสดงถึงพัฒนาการตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 5 ถึง 18 ที่มีความสัมพันธ์กับอาณาจักรเขมรหรือกัมพูชา